นิทานเรื่องอาถรรพ์ไข่ทองคำ ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่เงียบสงบ ท่ามกลางภูเขาและลำธารใสสะอาด ชาวบ้านทุกคนในหมู่บ้านเชื่อว่าในป่าใหญ่ที่อยู่ห่างออกไป มีไข่ทองคำอันลึกลับที่ถูกสาปไว้ สายทองหญิงสาวผู้กล้าหาญ พ่อจ๋า เคยได้ยินเรื่องไข่ทองคำในป่าหรือเปล่า ผู้ใหญ่แสง พ่อของสายทอง กล่าว ตอบลูกสาว ได้ยินสิลูก แต่พ่ออยากเตือนว่า ใครก็ตามที่พยายามครอบครองมัน จะเจอกับความวิบัติทั้งพวง แต่ถ้าหนูเอามันมาได้หมู่บ้านเราคงรอดจากความยากจนใช่ไหมจ๊ะ ผู้ใหญ่แสงกล่าวตอบ ใช่ แต่คนที่ไปไม่เคยมีใครกลับมาเล่าให้ฟัง ถึงสิ่งที่พวกเขาเจอเลย ในวันถัดมา สายทองตัดสินใจเริ่มต้นการเดินทางเข้าไปในป่า แม้จะรู้ถึงคำเตือนที่เล่าขานมาหลายชั่วอายุคน แต่ความหวังที่จะช่วยเหลือหมู่บ้านทำให้เธอมั่นใจในความกล้าหาญของตัวเอง ข้าขอเพียงความซื่อสัตย์และความดีเป็นเครื่องปกป้องข้า หากไข่ทองคำนั้นมีจริง ข้าจักนำมา กลับมาเพื่อช่วยเหลือทุกคน เธอได้พบเพื่อนร่วมทางที่ไม่คาดคิดในป่า ก็คือพรานมิ่ง เจ้าคิดจะหามันเจอง่ายๆอย่างนั้นหรือ ข้าเองก็เฝ้าหามาหลายปีแล้ว บางทีโชคชะตาอาจจะพาเรามาร่วมทางกัน เจ้าช่วยชี้ทางให้ข้า ข้าสัญญาว่าจะแบ่งส่วนของข้าให้เจ้าครึ่งหนึ่ง พรานมิ่งกล่าวตอบ ฮึ งั้นก็ลองดูเถอะ ข้าจะพาเจ้าไปยังต้นไม้แห่งคำทำนาย แต่ข้าเตือนว่าอย่าได้โลภ เพราะมันอาจเป็นจุดจบของเจ้าเอง สายทองและพรานมิ่งออกเดินทางเข้าสู่ป่าลึก ที่นั่นมีความมืดปกคลุมและอากาศเย็นเยือก ราวกับว่าไม่ได้รับแสงอาทิตย์มาเนิ่นนานแล้ว พรานมิ่งซึ่งมีประสบการณ์มากกว่านำทางโดยอาศัยสัญชาตญาณของนักล่า ส่วนสายทองเดินตามอย่างไม่ลดละ พรานมิ่ง เจ้าเชื่อหรือไม่ว่าคำสาปของไข่ทองคำมีอยู่จริง เชื่อสิ ข้าเคยเจอร่องรอยคนที่พยายามจะครอบครองมัน พวกเขาหายไปในป่าราวกับว่าหายไปในอากาศเลย แต่เจ้าก็ยังค้นหามันอยู่นี่ เพราะข้ามีเหตุผลส่วนตัว ไข่ทองคำอาจจะช่วยปลดปล่อยข้าจากความทุกข์ที่แบกไว้ แล้วข้าเล่า ข้าหวังเพียงให้หมู่บ้านได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ส่วนข้าหวังเพียงให้หมู่บ้านได้มีชีวิตที่ดีขึ้น เจ้าอาจมีหัวใจที่บริสุทธิ์ แต่ป่านี้จะทดสอบเจ้าทุกก้าวย่าง เมื่อพวกเขาเดินทางต่อไป พวกเขาก็พบต้นไม้แห่งคำทำนาย ซึ่งมีลำต้นสีทองระยิบระยับ และใบเป็นสีเขียวเข้ม มันเปล่งประกายแสงเรืองรอง ราวกับมีชีวิต พรานมิ่งหยุดและยกมือเป็นสัญลักษณ์ให้สายทองเงียบ นี่ นี่คือต้นไม้แห่งคำทำนาย ใต้รากของมันคือทางไปหาไข่ทองคำ แล้วเราจะเข้าไปอย่างไร เจ้าต้องพูดกับต้นไม้ มันจะถามคำถามเจ้า หากเจ้าตอบผิด เจ้าจะถูกกักขังอยู่ที่นี่ตลอดไป สายทองสูดลมหายใจลึก ก่อนจะเดินไปที่ต้นไม้ เสียงต่ำทุ้มดังขึ้นราวกับเกิดจากภายในลำต้น เจ้าผู้กล้ามาเยือน จงบอกข้าเถิด ความโลภความกล้าและความรัก สิ่งใดที่ยิ่งใหญ่ที่สุด สายทองเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบอย่างมั่นใจ ความรัก เพราะมันสามารถทำให้คนเสียสละทุกสิ่ง แม้แต่ชีวิต ทันใดนั้น ดินรอบรากไม้ เปิดออกเผยให้เห็นทางเดินลึกลับเข้าไป เจ้าทำได้ดี แต่ข้าต้องเตือนอีกครั้ง ข้างในนั้นทุกสิ่งจะล่อลวงเจ้าให้หลงทาง ข้าพร้อม พรานมิ่ง ข้าไม่ยอมแพ้ เมื่อทั้งสองเดินเข้าไปในทางเดินลึกลับ พวกเขาพบกับภาพลวงตาที่พยายามจะทำให้พวกเขาแตกแยก ทั้งทองคำมหาศาล สมบัติที่แวววาว และเสียงกระซิบที่เชิญชวน เจ้าจงครอบครองมันเถิด ไข่ทองคำจะทำให้เจ้ามีอำนาจเหนือทุกคน ไม่ ข้ามาที่นี่เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ใช่เพื่อตัวเอง อย่าเชื่อเสียงเหล่านั้น มันกำลังทดสอบเรา เมื่อมาถึงห้องสุดท้าย พวกเขาเห็นไข่ทองคำวางอยู่บนแท่นที่เปล่งแสงสว่าง พื้นห้องนั้นเต็มไปด้วยรอยเท้าของผู้ที่ล้มเหลวก่อนหน้า แต่ไม่มีศพหรือสิ่งมีชีวิตอื่นใดเลย นี่แหละไข่ทองคำ แต่ทำไมข้ารู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างผิดปกติ เพราะมันมีคำสาปทุกคนที่แตะต้องมัน ด้วยความโลภจะถูกมันดูดกลืนไป สายทองนึกถึงคำเตือน และดึงผ้าผูกหัวของตนออกมาห่อไข่ทองคำไว้ก่อน ที่เขาจะยกขึ้น ข้าจะพามันออกไป โดยไม่ให้มันแตะต้องร่างกายเรา เจ้าฉลาดมากไปเถอะก่อนที่คำสาปจะตื่นเต็มที่ พวกเขารีบออกจากห้อง แต่ระหว่างทางกลับ เสียงสะท้อนจากคำสาปเริ่มก้องกังวาน เจ้าอาจพามันออกไปได้ แต่เจ้าต้องระวัง หากเจ้าหลงลืมคำสัญญา และเจ้ากับคนที่เจ้ารักจะต้องชดใช้ สายทองและพรานมิ่งเดินออกมาจากทางลับใต้ต้นไม้แห่งคำทำนายด้วยความระมัดระวัง เมื่อพวกเขาออกมาจากป่า แสงอาทิตย์ที่ส่องลงมาทำให้พวกเขาโล่งใจ แต่คำเตือนของคำสาปยังดังก้องอยู่ในหัว พรานมิ่ง เจ้าได้ยินเสียงนั้นไหม ข้าได้ยิน แต่จำไว้ เจ้าต้องรักษาสัญญาของเจ้า อย่าให้ความโลภครอบงำ ไม่เช่นนั้น หมู่บ้านของเจ้าจะต้องชดใช้แทน ข้าจะทำตามคำพูดของข้า ไข่ทองคำนี้เป็นของทุกคนในหมู่บ้าน ไม่ใช่ของข้าเพียงคนเดียว เมื่อทั้งสองกลับถึงหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างตื่นตะลึง เมื่อเห็นไข่ทองคำ ผู้ใหญ่แสงกล่าวกับลูกสาว สายทอง ลูกทำสำเร็จจริงๆหรือ ใช่จ้ะพ่อ แต่ไข่ทองคำนี้มีคำสาป ข้าไม่อาจครอบครองมันไว้คนเดียว เราต้องแบ่งปันมันอย่างยุติธรรม และไม่ใช้มันในทางที่ผิด ชาวบ้านร่วมกันวางแผนว่าจะนำไข่ทองคำไปแลกเปลี่ยนกับสิ่งที่จำเป็น เช่น เมล็ดพันธุ์พืช และอาหารเพื่อช่วยเหลือทุกคน แต่ระหว่างที่พวกเขากำลังปรึกษากัน เสียงคำสาปก็ดังก้องขึ้นอีกครั้ง เจ้าทั้งหลาย อย่าให้ความโลภครอบงำ หากเจ้าแบ่งปันด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไข่ทองคำจะยังคงอยู่ แต่หากเจ้าละโมบโลภมาก มันจะหายไปตลอดกาล ชาวบ้านทุกคนต่างสะดุ้งและมองหน้ากันก่อนจะร่วมกันให้คำสัญญา เราเราจะใช้ไข่ทองคำเพื่อส่วนรวมไม่ใช่เพื่อประโยชน์ส่วนตัว เมื่อเวลาผ่านไปหมู่บ้านกลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้ง ด้วยการใช้ประโยชน์จากไข่ทองคำอย่างสมดุล แต่พรานมิ่งกลับเลือกที่จะจากไป เจ้าจะไปแล้วหรือพรานมิ่ง ข้าทำสิ่งที่ข้าตั้งใจไว้สำเร็จแล้ว ข้าช่วยเจ้าได้ ข้าก็หมดห่วง เจ้าคือผู้ช่วยเหลือของเรา ข้าหวังว่าสักวันเจ้าจะกลับมา พรานมิ่งหันมายิ้มเล็กน้อยก่อนจะหายลับไปในป่า หลายปีผ่านไป ไข่ทองคำค่อยๆหมดแสงไปทีละน้อย เมื่อถึงวันที่มันสูญเสียแสงทั้งหมด หมู่บ้านก็ไม่ต้องพึ่งพามันอีกต่อไป เพราะทุกคนได้เรียนรู้วิธีพึ่งพาตัวเอง และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สายทองในวัยชรา คำสาปไม่ได้อยู่ที่ไข่ทองคำ แต่มันอยู่ในใจของคนเราเอง หากเราปล่อยให้ความโลภครอบงำ ทุกสิ่งก็จะพังทลาย แต่หากเรามีความรักได้แบ่งปัน เราก็จะอยู่รอด ค่ะ นิทานเรื่องนี้ก็จบลงไปด้วยความสุขและการเรียนรู้ที่ล้ำค่า ทุกคนในหมู่บ้านอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข โดยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งวิเศษอีกต่อไป ค่ะ ถ้าชอบนิทานเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องครูสาวพารู้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ